สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทาครีมกันแดดจ๊ะจ๋ากันนะคะ ใช้ง่ายใช้ดีนะคะ เหมาะสำหรับสาวใหญ่สาวเล็กก็สามารถทาได้นะคะ ครีมกันแดดจ๊ะจ๊านาโน คุมมันเบาบางลดฝ้าจุดกระด่างดำ ใช้ง่ายได้ตลอดทั้งวันใช้ซ้ำไม่เป็นรอย ครีมกันแดดจ๊ะจ๊านาโน กระปุกหนึ่ง5 กรัม ราคาเพียง 59 บาท ย่อมเยาจริงๆค่ะ แต่งหน้าติดทนกันน้ำกันเหงื่อแนะนำเลยค่ะ
เรานะคะแต้ม5จุดนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะเบาบางเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะ นี่นะคะ นะคะเราจะสวยจบในลิปแท่งนี้แท่งเดียวนะคะโดยเราใช้วิธีการแต้มนะคะ แต้ม คือแบบให้มันแบบ ง่ายๆนะคะแล้วก็เราจะมาเกลี่ยกันนะคะโดยใช้ ตัวมือของเรานะคะดีที่สุด แล้วแต่ความถนัดนะคะ นี่นะคะ เราจะตบอย่างนี้ นี่ค่ะหน้าของเราก็จะดูแบบ ฉ่ำๆนะคะ เหมือนหน้าเราแบบสุขภาพดีอะไรเงี้ยผิวดีสุขภาพดีนะคะ อันนี้มันจะออกโทนแบบมันสีผิวเราเลยค่ะมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนแบบ เข้ากับเนื้อของเรา แล้วก็ไม่มากไม่เยอะนะคะแล้วก็สีตาของเราก็จะนวลชมพูนิดนึงนะคะเราจะใช้นิ้วที่ว่า นิ้วไหนก็ได้นะคะแนะนำให้เป็นนิ้วประมาณนิ้วกลางก็ได้นะคะตามที่ใครแบบถนัดนะ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะใช้นิ้วไหนก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือแบบดูสุขภาพดีแล้วเราก็แบบมาแต้มตรงนี้นิดนึง นี่นะคะมันก็จะแบบไม่เยอะนะคะ เบาบาง เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบให้วาวนะคะปกติครีมกันแดดจ๊ะจ๋าก็จะวาวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราอยากให้มันเห็นได้ชัดขึ้นนะคะเราก็จะตบตรงนี้ นี่นะคะ ไม่เยอะมากนะคะเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเจอแดดอีกอะไรอีกนะคะ มันก็จะแบบ นิดนึง นี่นะคะ ผิวก็จะสุขภาพดีหน้า ประมาณนี้นะคะ
เอาสีชมพูไม่ทำโป๊ะแต่ คนก่อนนี้ชุบ แม่เยอะกว่าแค่นี้การเรียนโป๊ะ ใช่ครับ
น่าสงสารน้องเนี่ยใช้ยากมาก